ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเจ้าศรีรัตน์ณลำปาง ท่านเจ้าสิริพงษ์ณเชียงใหม่ เจ้าพงเดชณลำพูน ท่านเจ้านายฝ่ายเหนือ ผู้อาวุโสนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของทั้งสามสายสกุล ท่านเจ้านายฝ่ายเหนือสายสกุลเจ้าเจ็ดตนที่เคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง ท่านนายอำเภอเกาะคา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทุกท่าน ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลลำปางหลวงท่านนายกเทศมนตรีตำบลศาลา ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคา ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้วท่านนายกเทศมนตรีตำบลปงยางคก และสมาชิกสภาท้องถิ่นทุกท่านครับ ท่าน นักท่องเที่ยว ท่านพี่น้องชาวจังหวัดลำปางท่านสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานสืบสานตำนาน พ่อเจ้าทิพย์ช้างวีรบุรุษแห่งเขลางค์นครในวันนี้ ในนามของจังหวัดลำปางครับกับผมขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าจังหวัดลำปางของเราเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี นับได้ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับในประเทศไทยที่มีอายุเก่าแก่มีขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปาง รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับซึ่งท่านก็คงจะได้ สัมผัสนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา สำหรับงานในวันนี้ครับก็เป็นงานประเพณีที่ชาวลำปางของเรานะครับได้ร่วมกันจัดขึ้นมาเพื่อรำลึกถึง การสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับอันมี ความเป็นมาที่ยาวนานมีการสั่งสมสืบต่อกันมานะครับตามประวัติศาสตร์ของเมืองเขลางค์ของเรา เป็นการแสดงถึงตำนานการสร้างนครลำปางนะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี รวมถึงสถาปัตยกรรมนะครับและโบราณสถานของจังหวัดลำปางณสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับของจังหวัดลำปางของเราก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ ในหลายๆเมืองในภาคเหนือของเรานะครับในส่วนของเรื่องราวของพ่อเจ้าทิพย์ช้างนะครับก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับรู้จักกันอยู่แพร่หลายมี มีผู้ที่นำเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับเป็นละคร มีหนังสือที่ เขียนถึงท่านนะครับในเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งก็ทราบกันนะครับว่าท่านเป็นผู้กอบกู้บ้านเมืองสร้างบ้านเมืองให้มีความปกติสุขร่มเย็นนะครับสืบมาจนถึงปัจจุบัน